กับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุหูสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ทัวร์ใหม่รถคันใหม่มาอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง ทางเพจอีเซียมภาคห้า เพิ่นได้โพสต์หมาดๆเลยพี่น้องบอกว่ามาอธิบายใหม่ พอพอขอวีซ่าทำงานที่ประเทศสวิต ความจริงพอพอต้อง on tour เริ่มที่สวิตที่แรกว่าสันว่าพี่น้อง จึงไปออกสวีเดน ปารีส เบลเยียม แต่ในตารางและทำงานจริงๆ ไม่มีชื่อประเทศสวิตเลยว่าสันว่า แบบนี้ลักไก่ผิดกฎหมายเต็มๆว่าสันว่าพี่น้อง งานนี้เอาอีกแล้ว เอฟ ซี บอกว่าทัวร์เก่าบ่ทันหนีอยู่ ทัวร์ใหม่มาอีกแล้วว่าสันว่าพี่น้อง อ่า ในส่วนของคอมเมนต์ทางคอมเมนต์ชาวเน็ต เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีนะพี่น้องเนาะ ชาวเน็ตถึงกับบอกว่าพีคในพีคอีกค่ะว่าสันว่าเขาจะยอมรับความจริงเมื่อไหร่ว่าสันว่าพี่น้อง บอกว่าเอาบาดที่นี่เทิงผัวเทิงเมียผิดกฎหมายเทิงสองคนเลยติว่าสันว่า บางท่านก็บอกว่ารอใส่ใจมันคือเป็นแนวนี้ว่าสันว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าศิลปินหมอลำควรเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมว่าสันว่าอย่าให้วงการหมอลำดูแย่ เพราะการกระทำของคุณเลยครับว่าสันว่า ช่วยรับผิดชอบต่อสังคมด้วยว่าสันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้ถึงกับบอกว่าให้รับผิดชอบต่อสังคม รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ยังทำแบบนี้ก็ไม่สมควร เอฟ ซี ที่อวยหรือเข้าข้างนางแบบผิดๆควรตั้งสติให้อยู่บนความถูกต้องนะครับว่าสันว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตที่เขามาคอมเมนต์ในส่วนของทางเพจอีเซียมภาคห้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คอมเมนต์ท่านอื่นๆเพิ่นกะเขามาแสดงความคิดเห็นเช่นกันบอกว่าอีกจักหน่อยกะรับบทเป็นผู้ถูกกระทำกะสิหาว่าเขาแกล้งเจ้าของอีกคือเก่าว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่านางรวยนางไม่กลัวความผิดมั้งกำลังอยากอวดผัวใหม่มาก ความสามารถเยอะมากว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าตายละบาดนี้มาทุกสารทิศผิดเทิงผัวผิดเทิงเมียว่าซั่นว่า งานนี้จะโดนรวบทั้งผัวทั้งเมียหรือไม่ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่าใครไม่แจ้งฉันแจ้งเอง ในฐานะผู้ที่ตั้งหลักปักฐานตั้งครอบครัวอย่างถูกต้องในสวีเดนแม่บาทที่นี่พี่น้อง อ่า คอมเมนต์ท่านนี้ถึงกับบอกว่าถ้าไม่มีใครแจ้ง ฉันจะไปแจ้งเอง เพิ่นบอกว่าในฐานะที่ ตั้งหลักปักฐานตั้งครอบครัวอย่างถูกต้องในสวีเดนมาก่อนประมาณนี้พี่น้อง ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้าไปเชียร์ใหญ่เลยพี่น้องบอกว่าจัดไปเลย มันใจมันนาสุดๆทำให้มันดูหน่อยว่าสันว่า จัดการมันหน่อยว่าสันว่าทาง เอฟ ซี ท่านนี้เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นบอกว่าบ่มีผู้ใดแจ้งนี่เพิ่นสิแจ้งเองนั่นละเพิ่นก็เลยตอบอ่าคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกว่าใครที่อยู่ในสวีเดนจะรู้ว่าตอนนี้ผู้อพยพค่อนข้างเยอะ และความปลอดภัยน้อยมากว่าสันว่า ถ้าเราปล่อยให้คนประเภทนี้ทำผิดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ต้องมีครั้งต่อไปอีกว่าสันว่าพี่น้องแล้วเพิ่นก็บอกอีกว่าแล้วมันก็สิต้องมีคนต่อต่อไปอีก ซึ่งมันไม่ต้องค่ะว่าสันว่า ฉันต้องเสียภาษี ฉันไม่ยอมว่าสันว่าพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นเสียภาษีนี่ คือสิบ่ยอมประมาณนี้ ถึงกับลั่นว่าไม่ยอมเลยทีเดียวพี่น้อง สิไปจัดการเรื่องนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิแจ้งเองว่าสันว่า หลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าทำถูกต้องแล้วขอชื่นชมเลยว่าสันว่า เราทำถูกต้องจัดไปเลย ให้เป็นเยี่ยงอย่างว่าสันว่า เอามั่นอย่าให้ได้กลับ มีที่ยืนในสังคมแล้วอย่ามีได้กลับไปเหยียบอีกว่าสันว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายท่านก็เข้าไปเชียร์เนาะทางคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ยอมนั่นล่ะทาง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็เข้าไปบอกว่าให้จัดการให้เด็ดขาดเลยว่าสันว่า เราอย่าไปยอมในฐานะพลเมืองของสวีเดน เสียภาษีเช่นกัน อย่าไปยอมมันทั้งสองคนว่าสันว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายท่านก็ปักหมุดรอเลยทีเดียวพี่น้อง ติดตามว่าในส่วนของทางคอมเมนต์อ่า เอฟ ซี ท่านนี้จะจัดการยังไงจะไปแจ้งตอนไหนเพิ่นก็เลยรอติดตามกันพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องในส่วนของทาง เอฟ ซี ท่านนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้ามีบุคคลแจ้งและทำจริงอาจจะโดนแบนค่ะว่าสันว่าป้าด เอฟ ซี หลายคนหลายท่านถึงขนาดรอให้ทั้งสองคนนี้โดนแบนกันเลยทีเดียวพี่น้องบอกว่าจัดมันเลยว่าสันว่าถ้าไปแจ้งจริงๆอยากรอดูว่ามันจะโดนแบนตามที่แจ้งหรือไม่ว่าสันว่านั่นล่ะพี่น้องพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงใดเด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า